ปอยทำอะไรปะ รอกินนี้ก่อน เดี๋ยวลูกค้ามา
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆรอบเช้าด้วยนะคะ หาเพลงไม่เจออ่ะทุกคนว่าจะเปิดเพลงให้ฟัง สวัสดีพี่ๆทุกคนด้วยนะคะ เข้ามาแล้วก็เข้ามาทักทายได้เนาะนะคะ แล้วก็แจ้งชมสินค้าต่างๆได้ที่คอมเมนต์ได้นะคะทุกคน โอ๊ยเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะคะ รอพี่ๆมาพร้อมกันเลยนะ วันนี้ทำไมดูเงียบๆจัง สวัสดีค่ะ เข้ามาแล้วเข้ามาทักทายได้นะคะ ทุกคนรายงานตัวกันหน่อยว่าใครมาแล้วบ้าง แป๊บหนึ่งนะคะ แป๊บหนึ่งนะ โอ้อ่านภาษาอังกฤษไม่ออกเลย สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านด้วยนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็เข้ามาทักทายพูดคุยได้เนาะนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์ด้วย แล้วก็ฝากอีกช่องทางหนึ่งนะคะ เป็นช่องทางของ YouTube นี่แหละ แต่ว่าชื่อช่องจะเป็นชื่อบ้านมีดครูอ๋องาแล้วก็เว้นวรรค น่าจะเป็นเว้นวรรคว่ามีดเดินป่ามั้งคะ เป็นงานมีดเดินป่า ใช่ไหม นะคะ มันมีอีกช่องทางนึง แล้วก็เดี๋ยวเราจะย้ายไปอยู่ช่องนู้นกันนะคะสำหรับพี่ๆที่แบบดูเกี่ยวกับพวกมีดงานเดินป่า มีดพก มีดพับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นช่องวัตถุมงคลน่าจะเป็นช่องนี้ นะคะ ทุกคน แต่ว่าถ้าเป็นมีดเดินป่าจะเป็นอีกช่องนึงนะคะ น่าจะเริ่มเร็วๆนี้นะคะ เดี๋ยวย้ายไปอยู่ช่องนู้นก่อน แล้วก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะสำหรับช่องนู้นนะคะ อย่าลืมเข้าไปติดตามด้วยนะ นะคะ แล้วก็ใครที่ไม่สะดวกดู LIVE สดนะคะ หรือจะดูอีกช่องทางหนึ่งที่ ซื้อขาย ไม่ใช่เขาเรียกว่า ซื้อง่ายนะคะ แบบรวดเร็วกว่าการ LIVE สดก็คืออีกช่องทางหนึ่งก็จะเป็น Shopee นะคะ หรือว่าจะไปเลือกซื้อหากันที่ทาง TikTok ได้ เพจ Facebook ก็ได้นะคะ ทุกคนสามารถเข้าไปเยี่ยมชมได้เนาะนะคะ อย่าลืมเข้าไปกดติดตามอีกช่องหนึ่งด้วยนะคะ เพราะว่าช่องนี้น่าจะเป็นช่องวัตถุมงคล เดี๋ยวอีกช่องหนึ่งจะเป็นของมีดเดินป่า ก็คือหนูจะไลฟ์นะคะ จะไปไลฟ์ช่องนู้นแล้ว อย่าลืมเข้าไปดูกันด้วยนะ เดี๋ยวหาไม่เจอนะคะ เดี๋ยวหาไม่เจอนะ <coughs> สปีกไทยได้ไหม คนอินโดนีเซียเหรอ มาแต่เช้าเลย สวัสดีค่ะ ใครเข้ามาแล้วรายงานตัวนิดนึง จะได้ แล้วก็พิมพ์ชื่อเล่นกันมาด้วยนะ เวลาเรียกจะได้เรียกถูกนะคะ เพราะว่าบางทีอะชื่อเป็นภาษาอังกฤษอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกนะคะ แล้วก็ พิมพ์ชื่อเล่นกันมาว่าใครมาแล้วบ้าง เวลาทักทายจะได้ทักทายถูกคนนะคะ จะขึ้นตัวเดินป่าก่อนนะคะ เป็นงานไทยค่ะทุกคน ถ้าใครแบบเน้นใช้งานนะ เน้นใช้งานสับฟันนะคะ หรือว่า ใช้งานเดินป่าเนี่ย จะแนะนำเป็นตัวนี้นะคะ เป็นงานไทย อันนี้จะเป็นเหล็กชุบแข็งค่ะ ทุกคน เป็นเหล็กที่แข็งแรงนะคะ สามารถฟันของแข็งได้ นะคะ เพราะว่าตัวนี้ที่บ้านก็ใช้อยู่นะคะ แต่ว่าที่บ้านเนี่ยเขาจะใช้ไปในนาค่ะ เวลาไปทุ่งไร่ทุ่งนาเนี่ยเขาก็จะพกตัวนี้ไปด้วยเนาะ จะมีตัวสปาร์ตากับตัวมีดเหน็บนะคะ ที่บ้านใช้อยู่ เดี๋ยวหนูจะบอกให้ฟังว่ามันมีข้อดีข้อเสียยังไงนะคะ แล้วก็ รอพี่ๆก่อน วันนี้ทำไมดูเงียบๆจังเลย วันนี้ทำไมดูเงียบๆจังเลย ไม่มี โอเค ทุกคนขาด้านหน้านะคะ จะเป็นมีดเหน็บเดินป่างานไทยเบอร์2นะคะ เบอร์2คือไซส์กลางค่ะทุกคน ไซส์แรกหมดแล้ว ไซส์แรกก็คือตัวไซส์ใหญ่สุดนะคะ อันนั้นหมดแล้ว ตอนนี้เหลือเบอร์2กับเบอร์3นะคะ เบอร์3จะเป็นไซส์เล็กสุดนะคะ ตัวนี้ค่ะทุกคน เดี๋ยวหนูจะบอกสั้นหนาบางก่อนเนาะ เดี๋ยวหนูจะมีอะไรเล่าให้ฟังกับสำหรับมีดตัวนี้ นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นใบมีดที่ทำจากเหล็กกล้าชั้นดีค่ะทุกคน ใบมีดยาว 10 นิ้วครึ่ง กว้างประมาณ 2 นิ้วครึ่งเนาะ สันหนา 5 มิล ด้ามจับยาว 5.5 นิ้ว ยาวตลอดเล่ม 16 นิ้วนะคะ ด้ามจับจะเป็นไม้แท้เวลาจับแล้วดูกระชับมือนะคะ จะดูไม่ลื่นแล้วเคลือบเงามาให้แล้วด้วยค่ะทุกคน เวลาตัวนี้มันสามารถเปียกน้ำเปียกฝนได้ไม่ขึ้นราแล้วมันก็จะไม่อุ้มน้ำ เวลาจับมันก็จะไม่ชื้นมือนะคะ มีซองหนังไปให้ด้วยแต่ว่าเป็นหนังเทียมนะคะ ราคาอยู่ที่ 320 บาทจัดส่งฟรีเนาะนะคะ ข้อดีตัวนี้นะคะมันทนทานต่อการใช้งานมาก ความทนทานนี้เป็นเลิศเลยนะคะทุกคน เป็นมีดเหล็กอรัญญิกหรือว่าเหล็กแหนบรถยนต์นะคะทำให้มีความแข็งแรง เหมาะสมกับการใช้งานเดินป่า สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่โดจินด้วยนะคะ แล้วก็ตัวนี้สามารถใช้สับนะคะเฉือนได้นะคะ หรือว่าจะใช้แบบทำอาหารเวลาเดินป่าได้หมดเลยนะคะทุกคน แล้วก็ ตัวนี้แข็งแรงทนทาน แต่ว่าข้อเสียมันก็มีค่ะทุกคน มันจะขึ้นสนิมง่ายนะคะ ตัวนี้มันเป็นเหล็กที่ทำจากเหล็กแหนบรถยนต์เนาะนะคะ หมั่นดูแลนิดนึงนะคะ ก็คือใช้น้ำมันทาได้นะคะ แล้วก็น้ำหนักเนี่ยอาจจะมากหน่อยนะคะ เวลาพกพาอาจจะไม่ค่อยสะดวกเนาะนะคะ ถ้าอยากพกพาสะดวกต้องเป็นงานพวกมีดพับตัวนั้นจะดูเล็กพกพาง่ายนิดนึงนะคะ อันนี้ก็พกได้ค่ะทุกคน แต่ว่ามันจะดูหนักเทอะทะไปหน่อยนะคะ